สวัสดีครับร้านซ่อมนักร้องนะครับวันนี้ผมมีไม้ฝาเชล่าที่เศษเหลือ นะครับเหลือเท่านี้5 แผ่นนะครับ วันนี้ก็จะมาทำ เป็นชั้นวางของเป็นชั้น นะครับ เดี๋ยวทำแบบไหนไปดูกันครับผม ผมมีเหล็กเศษอยู่นะครับเอาของที่เหลือใช้แล้วกันนะครับผมเหล็กที่เหลือใช้นะครับ ผมจะแบ่งไว้ช่องละ30 เซนนะครับ30 เซนนะครับระยะห่าง ของช่องครับ30 เซนนะครับ แต่จะตัดออกก่อนให้มันเป็นท่อนหนึ่งเป็นท่อนหลักนะครับ ได้แล้วท่อนกลางครับท่อนหลัก ตัวนี้ผมจะทำเป็น เสาหลักนะครับ เป็นเสาหลักนะครับ ผมแบ่งไว้ ห่างกัน30 เซนนะครับ เพื่อผมจะทำ เป็นช่อง สับหว่างนะครับ เสร็จแล้วครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็จะไปเตรียมเหล็กฉาก นะครับเอามา ไว้เพื่อร้อยรูครับ หนึ่ง ผมจะใส่2ที่แค่นั้นนะครับเก็บใส่เยอะนะครับ ทำการเจาะรูไว้ร้อยนะครับ ไว้ร้อยน็อตติดข้างฝา เสร็จแล้วครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ โอเคต่อไปครับเป็นการ mark รูนะครับ mark รูไว้นะครับ mark ว่าเราจะเจาะตรงไหนนะครับ เราจะ mark รูไว้ก่อนนะครับแล้วก็เจาะไว้ก่อน ก่อนเราจะไปพ่นสีครับ mark รูไว้ครับ ผมก็จะ mark ไว้3ที่ จะได้ mark รูไว้ครับ ผมจะเจาะรูไว้ครับเจาะรูไว้ เราจะเขียนไว้เพราะว่าเหล็กผมไม่เท่ากันครับผมจะได้เขียนเบอร์ไว้ อันนี้อันที่2นะครับ อันที่หนึ่ง อันที่สี่ อันที่ห้าครับ1 2 3 4 5 5ครับ เรียบร้อยหมดแล้วครับ ทั้ง5แผ่นนะครับ ต่อไป เราจะทำการ พ่นสีครับพ่นสี ครับไป เราจะพ่นสีไปเรื่อยๆนะครับ พ่นสีไปให้ทั่วนะครับ กันสนิมด้วยนะครับแล้วก็เพื่อความสวยงามด้วยนะครับ เราจะพ่นไปเรื่อยๆครับ พ่นให้ทั่วนะครับ พ่นทั่วนะครับ โอเคครับเสร็จแล้วครับ แล้วก็รอให้แห้งรอให้แห้งครับ ตัวนี้เครื่องมือในการเจาะนะครับในการเจาะติดตั้งนะครับอันนี้เป็น หัวเจาะเบอร์8นะครับแล้วก็ พวกเหล็กนะครับเบอร์ไซส์ 1/4นะครับ 1/4กับ ดอกสว่านเบอร์8นะครับ แล้วก็ มันมีประเจเบอร์10นะครับผมมีตัวทีครับ ประเจเบอร์10จะคันตัวนี้ นะครับ แล้วก็ค้อนครับตี แล้วก็ที่ mark ครับ mark จุดนะครับแล้วก็ระดับน้ำครับ แล้วก็สว่าน นะครับแล้วก็น็อตยิงนะครับ ไปครับเริ่มเจาะกันเลย มาประกอบกันครับ ระดับน้ำครับ พอคร่าวๆนะครับ คิดว่าตรงแล้วนะฮะ ถึง ควรจะมี โอ้ย มาร์ครูที่เราทำไว้นะครับ นำศูนย์ก่อนนะครับนำศูนย์ก่อน นี่เราติดตั้งเสร็จแล้วครับ เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ รอแต่ยิงแผ่นนะครับเดี๋ยวเตรียมยิงแผ่นกันนะครับ นี่น็อตที่เราจะยิงแผ่นนะครับ นี่ เป็นหัวยิงเหล็กนะครับ หัวยิงเข้าเหล็กนะครับเราคว้านรูไว้แล้วนะครับเราคว้านรูไว้แล้วเห็นไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะยิงให้ดูนะครับ เรียบร้อยครับ นี่ หลายชั้นไปเลย เท่สวยงามครับ วางทั้งหมดครับสูงๆก็เป็น วางของได้ครับ วันนี้พอเหมาะมือ แข็งแรงทนทานครับ